สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมอาราโซ นี่อาจจะเป็นคลิปแรกแล้วพวกคุณอาจจะไม่รู้จักผมแต่ถ้าใครรู้จักคุณลาบิก้าก็น่าจะรู้จักผมดี วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox map แหกคุกในตำนานนะไม่ได้เล่นมานานแล้ว ใช่ไหม
แล้ว
<laughs> ไอต่อ
เรายังจำได้อยู่บอกว่าครั้งล่าสุดที่เราเข้ามาเราเจออะไรอ่ะ
เจอโป้ไง
ยอดมนุษย์ยังไงล่ะ
หวังว่าครั้งนี้จะเจอนะเอ้ยแล้วก่อน
แล้ววันนี้เรา จะไปทำอะไรกันเดีย
แล้วคือระหว่างที่มันกำลังจอยเข้ามาอยู่มึงดูในมือกูเว้ย
ไหนวะเฮ้ย
<laughs> กูไปปิ้นมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหอะไรกัน
แบบนี้เป็นแบบ
นั่งยังไงล่ะโอ้โหนั่งง่ายขนาดนี้
มึงดูดิล่ะ มาก่ออาชญากรรมกันเลยนะนี่ไม่ใช่แบบแหกคุกแล้วเว้ยนี่คือแบบไล่ยิงตำรวจเว้ย
แต่เราพากูไปเอาปืนมันดิ
นี่ไงปืนอยู่พื้นน่ะเก็บเลยเอาเมาส์คลิกเก็บเลย
โอ้โห
ไป
เก็บได้อย่างง่ายดายเฮ้ยเดี๋ยวดิแป๊บนึงปืนมันหายไปแล้วอ่ะกูยังเก็บไม่ทันเลย
หนีก่อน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  อ้าวงั้นก็ไปเอากระบอกงู้นไง เร็วเร็วเร็วเนี่ยนักโทษทุกคนต้องมีปืนเว้ย คือกฎของไอ้นี่
อะไรกัน
นี่ไป
A few moments later.
เอามีดก่อนพี่ชาย มึงคิดยังไงว่าในคุกเขาวางมีดไว้ให้นักโทษต้องท่องอยู่งี้แหละ
มีทำครัวไง
มีตำครัวก็ไม่ควรพกเว้ย
นะแล้วเราต้องให้กูเฮ้ยใครยิงกูใครยิงกู
ไอต่อระวังหลังไอต่อหนีหนี หนีแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรกูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
จุกแล้วจุกแล้วกูตู้อยู่จุกแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อเร็ว เข้ามา
กูจุกอยู่กูจุกอยู่เข้าไม่ได้เปิดดิ
เข้ามาเข้ามา เข้ามา
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเฮ้ยมันเข้าตามมาด้วยไอ้บอส
มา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 
เฮ้ยไม่เป็นไรก็เหี้ยแล้วกูตาย
ไม่มึงยิงพี่น้องกูมึงยิงพี่น้องกู ไอต่อเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
หัวมัน หัวมันหลุดไป แป๊บนึงนะ
กูช่วยแป๊บนึงกูหนีตำรวจอยู่กูหนีตำรวจอยู่
แล้วเอ้ยแล้วทำไมตำรวจมันมายิงกูเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเว้ย
วิสามัญไง
ปืนกูก็ไม่มี
ตำรวจยอดคนจราจรวิสามัญไง
อะไรกัน
มึงอย่ายิงกูนะเพราะกูชื่อกูขึ้นเป็นโจรแล้วตอนนี้กูไม่ใช่นักโทษแล้วเว้ย
ใช่
ถ้าอยู่คนละฝั่งกันคือยิงกันได้ทันทีเลยเว้ย เดี๋ยวกูไปช่วยเว้ย
โอ้แย่ละ
มึงไปตรงสนามได้ปะ
กูอยู่หน้าประตูเดิมเลยอะกูอยู่หน้าประตูเดิมเลย
ไปไม่ไปรอที่สนามได้ปะ
ตรงยกเวทอะนะ
เดี๋ยวจะช่วยออกมาเอง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเอามีดก่อนกูมาเอามีดก่อน
พกมีดด้วยก่อนเจอตำรวจมึงกด F สามารถกด F ต่อยตำรวจได้นะ
ใช่โอ้โหอะไรกัน
ถ้าไม่มีอะไรอะ แต่จะกดชิป
มวยไทยเหรอ
แต่กดชิปวิ่งไปด้วยไม่ได้
A few moments later.
อ่ะ
มึงมันติด
เฮ้ย
มึงมันติด
ใครข้างบนมันอะข้างบนคือใครอะ
เฮ้ยพวกพ้องกูเองเว้ย เร็วมาเร็ว
ใช่เหรอ
เอาพวกพ้องกูเอง อ่ะ มึงมันกระโดดออกข้างๆไปเลยนะ
ไหนอะ
ข้างอ่ะมึงปีนบันไดขึ้นมาเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ใช่พวกพ้องกูหรอกกูไว้ใจไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันยิง โดดออกข้างรั้วไปเลย
โดด
โดดออกข้างรั้วไปเลย เดี๋ยวพวกชื่อมันขึ้นเป็นสีแดงเดี๋ยวกูจะบอก โอเคชื่อเป็นสีแดงแล้วเว้ย ทีนี้มันก็เป็นโจรแล้วเว้ย วิ่งไปเอารถแล้วก็หนีกันเถอะ
อะไรกันคุกที่แหกอย่างง่ายดาย
<laughs> คุกที่แหกอย่างได้เลย
เฮ้ย มันยิง
เอ้ยไม่ต้องห่วงมันยิงไม่เข้าแล้ว ตอนนี้เป็นโจรเป็นโจรเหมือนกันแล้ว
มันเป็นโจรเหมือนกันเหรอ โอ้อะไรกัน
เฮ้ยมึงเห็นรถบับเบิ้ลบีคันนั้นเปล่าวะ
ของมึงเหรอ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูของใครไม่รู้จักอะ
อี <laughs>
กูบอกเลยว่า
งั้นเราก็ทำการ
รถเกมเนี่ยเป็นสาธารณะเว้ยไม่มีของใครของใครทั้งนั้นแหละ
งั้นเราก็ทำการก็ดู map ยังไงวะเปิด map ไง
นะ เกมนี้ไม่มี map เว้ยเกมนี้ไม่มีคำว่า
ไม่ละ
map เว้ย
แล้วใครเขานั่งอยู่เนี่ย
<laughs> มึงลุกเถอะมันคงไม่ขับอีกยาวอ่ะ รู้ว่า map เนี่ยสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย
เฮ้ย
เชื่อกูป่ะ
เฮ้ยนึกไงรถตำรวจอะ
มีตำรวจป่ะ มี
<laughs> ตำรวจกำลังขับอยู่อะ
ตำรวจหรือโจร
มึงก็ไม่รู้อะมึงก็ดูดิ
ไม่รู้แต่เรามีปืนคนละกระบอกกลัวอะไร นี่มา
อะไร
ดูเวทมนต์กูไว้ magic อะ มึงเห็นเขียน
เฮ้ย
spawn to click to spawn cow อะ เฮ้ยมึงจะขับอ่ะดูทางเหรอ
เออ ไม่รู้อะมึงบอกกูดิ
ไม่รู้มึงก็ลุกขึ้นมาดิ
มึงอยากขับอยากขับ
มึงขับไปไหนเนี่ยมึงขับไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เราลองไปไหนวะทำไมมันมืดจังอะ
ก็มันมืดไง ดูไอ้พระจันทร์น่ะ
เฮ้ยโอ้โหพระจันทร์ลงอย่างรวดเร็วเลยวะ
<laughs> ฟิสิกส์ไงโหฟิสิกส์ไง แบบนี้เล่นได้หมดอะ
อันนี้คืออะไรนะ
แบบรองรับคุณภาพกราฟิกอะ เข้าไปเอาปืนไงเนี่ยลังโจร มีทั้ง
อะไรกันลังโจรอยู่ใกล้คุกแค่นี้เองอะ
มี AK แล้วก็มีลูกซองเว้ย
เอ้ยกูกลัวทั้งคู่เลยวะ
คือก็ทั้งคู่เลยไง ใครก็ใช้ทั้งคู่อยู่แล้วเว้ย ไปลุยกันเถอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกด reload อ่ะ
เฮ้ยนะมีคนขึ้นมากูน่ะเฮ้ยนี่เป็นพี่น้องกูเนี่ยวะ
เฮ้ย
ไว้ผมเหมือนกัน
แล้วเราต้องไปไหนอะเราต้องไปไหนตอนเนี่ย
หน้าตาเหมือนกัน ก็ไปยิงตำรวจไง <laughs> มีแค่นี้นะเว้ย
โอ้โหอะไรกัน
วัฏจักรแบบเนี้ย
อะไรกัน
ก็เริ่มมาอยู่ในคุกอ่ะแล้วก็หนีตำรวจออกมาได้อ่ะแล้วก็ไปเอาปืนแล้วก็ไปยิงตำรวจแล้วก็โดนจับ
นี่เข้าทางข้างหน้าเลยดิเขาทางเอ้ยเอ้ยใครอยู่บนต้นไม้อะ
<laughs> ยอดมนุษย์ไง ยอดมนุษย์ปีนต้นไม้อย่าไปยิงพวกเดียวกัน
ยิงมันได้ปะวะ
นี่
เข้าเดี๋ยว
กูมีคีย์การ์ดเนี่ย มึงรอเข้าทางประตูมึงรอเข้าทางประตู
เฮ้ย บานาตำรวจออกมาแล้ว
น่ะเข้าได้เลยประตูอ่ะ นั่นมันเพื่อนไม่ใช่ตำรวจ
เอา อะไรกันคนที่ขับรถตำรวจได้เหรอ
<laughs> มึงก็ขับได้ปะ
เอ้ารถคันนี้มันติดรถคันนี้มันติด
ติดบั๊กไง ไป
ไอ้ป้องมึงดูล้อมันดิมึงดูล้อมันมึงดูล้อมัน
<laughs> เฮ้ยหมุนล้อมันฟรี ตำรวจเซิร์ฟนี้มีอยู่4 คนน่ะงั้นก็ไล่แกงแบงตำรวจเลยปะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยอ้าวไม่ใช่
ลืมใดขึ้นมานะ
ใช่เหรอมี
นี่อยู่นี่มึงไปไหนอะ
ไหนอะแล้วมึงอะไปไหน
เนี่ยกูก็ยิงใส่มึงน่ะ
ไม่ใช่มึงอะจะไปไหน
ก็ไปยิงตำรวจไง
นี่เข้าไปข้างในวะ
นี่เขาไปทางนี้ข้างในมันโดนจับง่ายอยู่โถ
กลัวเหี้ยอะไรวะตำรวจแค่สี่คนเอง
ตำรวจก็4 คนมึงอย่าดูถูกนะเว้ย อย่า
นี่ถือเป็นมุมมองแบบ first person ด้วย
เบอร์สั้นไงมึงอย่าดูถูกเจ้าหน้าที่พนักงานนะ
เหมือนเราติดคุกจริงๆไงบอส
ติดคุกจริงๆเลยออกได้ง่ายขนาดนี้เลยวะ ไม่มีการประกันตัวไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวขอค้อนหน่อย hammer
เฮ้ยเข้าไปแล้ววะ
โดดลงมาแล้วไม่กลัวอะไรงั้นอ่ะ
ผู้ไม่กลัวสิ่งใดวะเนี่ย
เพราะกูมี AK เฮ้ยต่อตำรวจ
เฮ้ย
เอาซองมัน เฮ้ยมันเข้าไปซองในเพื่อนเข้าไปตบแล้วเพื่อนเข้าไปตบแล้ว
แล้วเลือกกูจะตายอะเป็นไรวะเนี่ย
ก็ถอยให้รีเลือดกัน ดูเลือดตัวเองด้วยระวังเลือดด้วย
เดี๋ยวกูอยู่มุมนี้แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเข้าไปได้นะเฮ้ยต่อ
พี่ไดรเองน้องเฮ้ย เฮ้ยมันจะตายมันจะตายเปิดดิเปิดดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดดิเปิดดิ
เดี๋ยวกูเปิดแล้ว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 ยิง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 
อุ้ย
ไอ้ต่อ กูเน่า กูเน่า
เดี๋ยวพี่ไดรเองน้องเดี๋ยวพี่ไดรเอง
ดีนะไม่โดนจับอ่ะ นี่เสื้อเราเปลี่ยนแล้วไหม
ใช่เหรอ
เออ
อะไรเราเป็นสมาพันธ์กองโจรอย่างแท้จริงเหรอ
ใช่เว้ยเราคือกองโจร
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยใครน่ะไอ้บอสมาเร็ว
เฮ้ยไปกับกูดิ เฮ้ย
โอ้
ไปคันนี้ดีกว่าคนอื่นอาจจะขับช้า
สมาพันธ์กองโจร
สมาพันธ์กองโจร กีการ์ดกูหายไปแล้วเฮ้ยมันโคตรทุเรศอะกางเกงกับเสื้อไม่มีความเข้ากันเลย <laughs> คิดไงกับใส่เสื้ออย่างงี้แล้วใส่เกงบ็อกเซอร์วะ
เฮ้ยขอข้ามขอข้ามขอข้าม
จะขับไปจะขับเลย
เออ
ขับก็เชิญนะครับ
นี่ครับ เอาแล้วทำไมกูมานั่งข้างหลังน่ะนี่
เอ้ยขับไปด้วยถือปืนไปด้วยระวังโดนจับนะ
มึงกลัวอะไรวะถ้าเราแหกคุกมาอย่างนี้มึงไม่ต้องกลัวโดนจับแล้วเว้ย
ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายนะเว้ย ผิดกฎหมายนะเว้ยถือปืนไปด้วยขับไปด้วยแต่มันผิดตั้งแต่มึงมีปืนแล้วเว้ย เฮ้ยกูไม่สามารถเปิดประตูได้แล้วนะ
ใช่อะแล้วเราเข้าไปไง
กูเป็นแฮกเกอร์ไปเชื่อกูปะ ถึงกูจะเข้าไปในประตูนี้ไม่ได้อะแต่กูสามารถแฮกให้ประตูมันเปิดได้ปะ เนี่ย
จัดการอะไรเพื่อน
<laughs>
อะไรกันง่ายแต่ขนาดนั้น
เฮ้ย ยิงมันยิงมันโอ้โหของข้า
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้อะไรวะกูเน่าเลย
ใช่เหรอ
กูโดนยิงเน่าเลยมึงเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยกลับเป็นธุลีอ่ะ
มันแตกไปแล้วมันแตกไปแล้วมันแตกไปแล้ว
มึงรวบอยู่รวบกับพวกพ้องพวกนั้นมาก่อน กูจะไปสมทบ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ไม่คิดว่าจะเน่าเลย เนี่ยเว้ยวัฏจักรง่ายๆของแบบเนี้ย <laughs> แบบที่น้องๆหนูๆก็เล่นได้กันทุกคนเลยเว้ย
แต่อย่ามาเล่นเลยเว้ย
<laughs> เสียเวลา
เออเสียเวลา มาแล้วใครเขาสปาวรถมันเนี่ยนี่นั่งไปกับกูเลยมาเปล่าพี่ชาย
ไปแข่งกันว่าแข่งกันว่า อืม รถกลัวเร็วกว่าเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูติดกูติด
ขับไม่เป็นเหรอวะฮะขับไม่เป็นเหรอวะ
ไม่มันติดเหลี่ยมมามึงแม่งเข้าไม่ถึงเนี่ยแล้วทำไมรถมึงเป็นสีนั้นแล้วน่ะ
เอา นะไม่รู้มันสุ่มสีไง รถกูย้อมแมวมาไง
ไม่เราเข้าทางประตูหน้าเลยดีกว่าบอสคือ
เข้าไม่ได้ไม่มีคีย์การ์ดด้วยกูตายคีย์การ์ดตกไปแล้ว
เนี่ยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ก็คีย์การ์ดตกไปแล้ว เฮ้ยกูโดนยิงระยะไกลช่วยหน่อย
มึง ไกลแค่ไหนอะ
ไกลขนาดนั้นเลยเว้ยเร็วๆมาช่วยหน่อย กูอ่ะเอ้ากูตก
มึงไปไหนแล้วเนี่ย
ปีนต้นไม้ขึ้นมา
ตรง
ปีนต้นไม้มันเป็นทริคอย่างหนึ่งเว้ยเวลาเข้าอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยนั่นตำรวจปะ
ไม่รู้อะยังไม่เห็นเลย น่าจะใช่อะ
ตรงนี้ 200 เมตร200 เมตรเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ต่อ
ทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
ยิงไปโดนไง
เฮ้ย แล้วเราไม่ไปเป็นตำรวจวะบอสจะได้แบบไม่ต้องมาอะไรอย่างงี้โดยเกิดข้างในเลยอะแบบ
เป็นเป็นตำรวจมันแย่อย่างหนึ่งเว้ยคือถ้ามึงตายมึงจะมีความรู้สึกหมั่นไส้สูงเว้ยเอ้ย ไอ้ต่อช่วยด้วย
บอส กูเจอคนที่คุ้นเคยว่ะP123 OP ก็อดอะ
มันชื่อ P123 OP ก็ตั้งหาก
นั่นแหละ
มันเข้าตามกูมาดิ แล้วว่าอยากแจมด้วยฮะน้อง
แล้วตำรวจไปไหนหมดวะเนี่ย
อยากแจมด้วยว่าเบของพี่
เฮ้ยกูเห็นมึงปีนต้นไม้อยู่อะ หัวมึงนี่ส้มหัวมึงนี่ชมพูไปแต่ไกลเลย
แต่กูไม่ได้ปีนนะเมื่อกี้กูปีนบันได
อุ้ยอุ้ยกูยิงแตกกูยิงแตกตัวหนึ่ง
ยิงแต่ตัวหนึ่งทำไม่ได้ใจอะดีใจขนาดนั้นเลยเฮ้ยถ้ามึงเห็นคีย์การ์ด drop บอกกูด้วยนะมันจะเป็นแผ่นฟ้าถ้าคีย์การ์ด drop โดดลงไปเก็บนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันนอนได้ด้วยเหรอวะ
เออเกมนี้นอนได้กว่าซีอ่ะ แต่ถ้านอนถือปืนไม่ได้เฮ้ยมันจะปีนบันไดขึ้นมาแล้ว
บ้านา ใช่
ระวังอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้
กูรอเอา shotgun
เออชักการรอยัดได้เลย
shotgun
ระวังโดนจับ
เฮ้ยนี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ยมันยิงไม่ได้วะ
อย่าลงมานะมึงลงไปเสียเปรียบนะลงไปโดนจับนะ
เฮ้ยกูลงมากูใส่มันตายเลย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเก๋าเกมมันขนาดนั้นเลยกูโดดลงล่างอะนะ
เฮ้ยระวังบอส
เออคุ้มกันจากกูจากด้านบนด้วย กูจะ
กู reload เดี๋ยว
ยิงจากด้านล่างเอง
reload เสร็จพรุ่งนี้ปะเนี่ยทำไมมัน reload นานจังวะ
เดี๋ยวฉันจะยิงจากด้านล่างเองอะนะมุซาชิ
เดี๋ยวพี่ดรายเอง you know
ฝากคุณได้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นพลซุ่มยิงหน่อยจากระยะไกลอ่ะ
กูอะ 200 เมตรกูอะ200
เฮ้ย
เมตรกูอะสองเฮ้ยคีย์การ์ด
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงกูจากระยะไกล
drop คีย์การ์ด drop คีย์การ์ด drop
ไอ้บอสมีคนยิงกูจากระยะไกล
เอ้ยระยะเผาขน
มีคนซุ่มยิงกูมีคนซุ่มยิงกู
โดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา
ไม่เป็นไรกูสู้สุดใจกูสู้สุดใจ
เดี๋ยวจะพา ไม่เดี๋ยวจะพาอ้อมไปยิงจะพาอ้อมไปยิง
นั่นน่ะมันยิงจากบนหลังคา
เออมันขึ้นได้เนี่ยเดี๋ยวจะพาอ้อมไปยิงมึงตามมาดิ
ไม่เดี๋ยวกูจะยิงมันตายจากตรงนี้เลย
โอ้ ไม่แต่ถ้าเราคุมมุมนั้นได้เราจะเชิงดีมากเลยเนาะเฮ้ยใคร
ไม่มันเริ่มดุกดิกแล้วมันจะตายเลยบอสมันเริ่มเอากูตกไปแล้วกูตกไปแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยกูเห็นมันละ
เห็นได้ว่านั่นน่ะมันยิงกูจากตรงนั้นน่ะ
มึงมาเร็วต่อตามกูมา ตาม
ยังไงมันจะตายอยู่แล้วเว้ยตอนแรกอ่ะ
เอาตัวล่างก่อนเอาตัวล่างก่อน
กระสุนหมดวะใครก็ได้บังกระสุนให้กูหน่อย
ต่อเก็บคีย์การ์ดคีย์การ์ดล่วงคีย์การ์ดล่วงเก็บคีย์เฮ้ยกูโดน
แตกแตกแตก อันนึงอันนึง
นักโทษมีไถไอ้ต่อกูโดนนักโทษมีไถ เฮ้ยไอ้ตัวเสื้อส้มอ่ะเออ เฮ้ย
มาแล้ว
สุคุนะเออ หน้าตาทุเรศด้วยสุคุนะไม่น่าทุเรศอย่างเงี้ยวะ
อะไรกัน เข้าไปไดตำรวจเลยดีกว่า
เฮ้ยมันมีนักโทษคนหนึ่งมันเปรี้ยวมากเลยอ่ะมันมีนักโทษคนหนึ่งมันเปรี้ยวมากเลยเว้ย
เดี๋ยวพี่ใจเองเดี๋ยวพี่ใจเอง เฮ้ยกูจะตายแล้วเหลือเลือดนิดเดียวเองเออกูแตก
ถอยออกมาเอ้า มึงโดนนักโทษทุบตายอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เออพี่ไม่น่าเข้าไปใจเองไง
นี่มึงเป็นตำรวจแอบแฝงเหรอมึงเป็นตำรวจแอบแฝงเหรอ
พี่ไม่น่าเข้าไปใจเองไง
รีบมาเลยเว้ย วัฏจักรแบบนี้มัน <laughs> ไม่จบไม่สิ้นนะ มันก็อยู่อย่างนี้นะเว้ยจริงไหมพ่อหนุ่ม ถือค้อนไปเอาเฮ้ย
เฮ้ยรอพี่ก่อนเดี๋ยวเข้าไปใจเองนะ
สเก็ตบอร์ดแบบเดียวกูอะเราพวกเดียวกันมะ เน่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 กูมีคีย์การ์ดเนี่ยนี่กูมีคีย์การ์ด ตามมาตามมา ตามมาเร็วพ่อหนุ่ม เร็วพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เอ้ยไม่สนใจความใจดีของกูเลยวะฮะ กูพูดดีอุตส่าห์มีเมตตา
มันมีสองปืนเองเหรอวะมันไม่มีแบบบาซูก้าอะไรอย่างเงี้ยวะ
ไม่มีอะแต่มีปืนอยู่ข้างในอะเป็นปืนเติมอะ มึงต้องเติมอะ
ยิงให้จะตายหมดแมปเลยวะ
<laughs> อย่างนั้นไม่ใช่ปืนเติมเลย
ยิงกับปืนโปร
<laughs> อย่างนั้นมันปืนเติมในเว็บเว้ยไม่ใช่ปืนเติมในเกม
อะไรกันไม่มีกันเหรอเฮ้ย
<laughs> ตกใจอะไรตกใจอะไร
มีคนพยายามจะได้กูอะ
คนหล่อ
เออกูอะ ยิงยังไงไม่ตายหรอกเว้ย
<laughs> ทำไมวะเพราะมีถุงมือธานอสอะ
เฮ้ยเฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ
เฮ้ยเนี่ยนั่นน่ะคนเติมน่ะคนเติมมันจะหน้าตาเป็นงั้นน่ะ โอ้ย
แล้วมันใช้ได้ตลอดเลยวะหรือใช้ได้แค่ตาเดียวเอามาตายไปแล้ว <laughs> กูยิงมันตายกูยิงมันตายไปแล้ว
ใช้ได้ตลอดใช้ได้ตลอด มึงอ้าวไอ้เหี้ย พี่แม่งเราไปเก็บคีย์การ์ดแล้ว มึงออกมาเลยมึงออกมาเลย เดี๋ยวเราจะบุกเข้าทางโรงอาหารโดดลงมาเลย
อยู่ไหนอะ เอ้ยเอ้ยกูตกกูตกกูตก
ไปแล้วเราจะบุกเข้าทางโรงอาหารด้วย
ไปเลย
ไปเลยยอดโจร
เฮ้ยไอ้นั่นมันนักโทษเนี่ยยิงมัน
เฮ้ยมาอีกอะถอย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 จะตายกูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะตายเหมือนกัน มันตาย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 ตาย
เน่า reload พร้อม อย่าเข้าไปใกล้ศพมันนะบางทีศพมัน bug จับเราได้ด้วย
อะไรอะ
เวลากลางคืน
เอ้า ทำไมกูบักอะอ๋อกูเข้าไปนั่ง
ไม่ได้ bug นั่งเขาอยู่เร็วๆตามมาห้องโรงอาหารห้องโรงอาหาร เอ้า
ตายไปซะพวก อ่ะ
หลังมึงอะ
เอ้า
<laughs> ไม่เห็น โอ้ไม่
ก็ลูกซองยัดหน้าเต็มเต็ม สองตัว
โอ้
เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดอะ
เฮ้ยโป
อีกตัวเจ็บมากกระสุนหมดก่อน
เจอโป
จ้า
พระเจ้า
เยี่ยมมนุษย์เลย
ท่านคือพระเจ้า
แย่
โอ้
ทำไมว่ามันทำอะไรได้วะ
มันบินไง ดีไม่ดีมันอาจจะทำให้เราตายก็ได้ทั้งแบบด้วยการดีดนิ้วเลย
เอ้ยนั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นแสงอะไรอยู่บนฟ้าไม่รู้อะ
น่ะ กูยิงโปอยู่น่ะ
อะไรกัน
พลังให้เหนือกว่าพวกเราเหรอวะ
พลังที่เหนือกว่าธานอสเหรอ
พลังที่สุดจะอย่างได้อะ ขอเถอะอย่าเป็นโปข้ามบนแมปเลยเอ้ย หมอบกูหมอบลงกระสุน
ไอ้บอกกูเจอตำรวจหน้าประตูเลยว่ะมันขับรถมากับนักโทษอะ
เจอโปบินอยู่ <laughs> มันมุดเละเลยโปอ่ะมุดดินไปแล้ว
ไอ้บอสมันขับรถมากับนักโทษอะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนโอ้ย
เฮ้ยบอสมันพิมพ์ว่า V ทีมว่ะ
โปมันดีกูออกนอกแมป โหมึงยิงกันเป็นเลเซอร์ Star Wars เลยแค่เป็นสีเหลืองเฉย มาแล้วไป ตามกูมาเลยตามกูมาเลย
มึงต้องเห็นตำรวจ อุ้ยกูโดนอะไรแหละ อ๋อใครมั่งผลักกูไปรู้ ตอนนี้กูฆ่าแบบไม่สนใจแล้วอะไม่ว่าจะเป็นนักโทษหรืออะไรก็ตาม
เฮ้ย มึงยิงไอ้ตัวที่ขึ้นไปบนนี่ยิงไอ้ตัวที่ขึ้นไปบนนี่ยิงไงมันจะโดดลงมาแล้ว
ไหนวะ
โอ้มันโดดลงมาแล้วหลังมึง
ตายตายนักโทษตาย อ้าวมึงลงไปข้างล่างแล้วเหรอวะกูยังอยู่ข้างบนอยู่เลย ยิงยิงนักโทษยิงนักโทษไม่สนใจไม่สนใจ่
โอ้ไม พวกเราโดนยิง
เอาวะจะตายอะ ไอ้บอสกูยิงให้แล้วไอ้มนุษย์เกาะเหล็กอะ
สวยสวย
ตาย
โอ้โหไม่มีคีย์การ์ดหาคีย์การ์ดต้องใช้คีย์การ์ด
อะ บอสกลัวเราไปเป็นตำรวจมั้งไหมน่าจะมันนะเว้ยเฮ้ยใครเนี่ยอ่ะไม่ใช่นี่วะ
เป็นตำรวจหรอปะ
เออน่าจะมันนะเว้ยออกมาปุ๊บได้เซิงเลย
เราบอก มึงรู้ว่าตอนนี้ตำรวจอยู่สองคนน่ะ สามคนละ
สามนี่ เฮ้ยนี่กูลูดกูลูดกูลูด
กูรูปหมดแม็กรูปหมดแม็ก
กูลูดกูลูดระยะประชิดไอ้บอสไอ้บอสมันมีตัวพยายามจะมาต่อยกูไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยิงมันทิ้งไง
ไม่ใช่ไงก็กูปืนกระสุนหมด
ใครมันยิงกูระยะไกลวะ
เดี๋ยวมึงดูนะบอสเดี๋ยวกูเก็บหมดเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยเข้าเร็วเข้าเร็ว
แค่ละอุ้ยกูเข้าไม่ทัน
โอ้
อุ้ยไอ้บอสกูเก็บมันโดยนัดเดียวอ่ะ
มึงกำลังเก็บอะไร <laughs> ปืนกูหมุนติ้วเลย
อุ้ยกูแม่งโหดเกินไอ้บอสกูแม่งโหดเกิน
ทำไมมึงไม่ตายอ่ะ
กูยิงตำรวจหมดโรงพักเลยตอนเนี้ย หมดคุกอะ กูยิงหมดคุกอะ
ยิงหมดคุกเลยวะ
โดยที่กูไม่เสียเลือดแม้แต่นิดเดียวอะ
มึงเก่งขนาดนั้นเชียวอะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไม่เสียเลือดแม้แต่นิดเดียวเลยด้วยเว้ย ไอ้กูฆ่าอีกคนนึงละ
เฮ้ย ยอดมนุษย์ขนาดนั้นเชียว
ไอ้เหี้ยนี่ใครนะมันโดนจับอยู่ <laughs> มันโดนจับอยู่ เฮ้ยกูโดนตำรวจ3 คนลุมกูคนเดียว
<laughs> ต่อตำรวจชื่นคุณนะ
<laughs> อะไรกัน